สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อีก สอง วันนะ ก็จะกระโดดข้ามปีไปแล้ว <laughs> โอ้โห เวลาผ่านไปไวจริงๆครับ วันก่อนนี้ นึกย้อนหลังไปดูนะ ยังเพิ่งแบบ Happy New Year กันอยู่เลย <laughs> นะ แป๊บเดียว นี่วันนี้จะเป็นวันเกือบๆท้ายๆแล้วนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผ่านสุข ผ่านทุกข์ ผ่านร้อน ผ่านหนาว หัวเราะร้องไห้ <laughs> มันเป็นแบบนี้แหละของมนุษย์นะ จะไปอะไรแบบราบเรียบไม่ได้ ชีวิตมันต้องเป็นแบบมีขึ้น มีลง มีสูง มีต่ำ มีขาว มีดำ มีเศร้า มีสุข อู้ยเยอะแยะไปหมดนะครับ ดังนั้นก็ต้อง ทำใจแล้วก็ยินยอมพร้อมใจยอมรับกับชีวิตที่ผ่านมาครับ ใครที่ทำอะไรที่ตั้งใจอะไรไว้ครับ ยังไม่สำเร็จ ไม่เป็นไรยังเหลืออีกสองวันใช่ป่ะ ยังเหลืออีกสองวัน ท่านใดที่มีความสุขมาแล้วก็ขอให้มีความสุขสู้ต่อครับ ท่านใดที่แบบยังรู้สึกว่าโอ้ท้อแท้ ให้หันไปดูคนที่เขากำลังสู้ เขามีคนอื่นที่สู้มากกว่าเราอีกนะ ก็ขอให้มีความสุขกันในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าครับ เห็นไหม หลายหลายคนไม่มีโอกาสที่จะได้ไปฉลอง New Year กับครอบครัว หลายคนเดินทางแต่ไปไม่ถึงจุดหมาย โอ้โห นะ มันก็มีแบบเหตุการณ์หลายๆอย่างแหละครับ พี่น้องนะ แทนที่ว่าจะได้ฉลองปีใหม่กัน แทนที่จะได้มีความสุขกับครอบครัว กลับไปไม่ถึงครอบครัวเนาะ ก็อย่างที่ทราบกันเรื่องเครื่องบิน เรื่องของการเสียชีวิตอะไรเงี้ยนะ ไม่อยากให้เกิดขึ้น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสัจธรรมนะครับ อยู่ที่พวกเราแหละ ต้องระวังตัวดีๆ โดยเฉพาะท่านหลายท่าน ที่กำลังเดินทางกลับมาตุภูมิเดินทางกลับบ้านนะครับ ขอให้ปลอดภัยแล้วก็ปราศจากแอลกอฮอล์นะ เชื่อผม เสี้ยววินาทีเดียวชีวิตท่านเปลี่ยนเลยจริงๆนะ ก็ขอให้มีความสุขกันนะครับ เมื่อวานขอบคุณพี่หนึ่งยะลานะครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่รอเรือดิ ยะลา <laughs> ก็อุดหนุนหมึกแก้วกันอยู่นะครับ เมื่อวานนี้ก็ ไปส่งให้กับพี่นพถึงบ้านเลย <laughs> เขาถือวิสาสะ <laughs> เขาไปส่งถึงบ้านเลยเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากที่หมายนะครับ ก็ เป็นการขอบคุณกันแหละนะ แหมอุดหนุนกันมานะครับ นี่หมึกแก้วคลาสสิกของที้ฮวยนะครับ สามร้อยยี่สิบบาทครับ หนึ่งร้อยกรัมนะ เกรด A เลยไม่ใส่สารกันบูด ไม่ไม่ใส่สารปรุงแต่งแรงสิ้นครับ แต่ถ้าเป็นแพ็กเกจก็กล่องละ สามร้อย บาทนะครับ เป็นแพ็กเกจเลย สามกล่องเก้าร้อย สามกล่องเก้าร้อย นิดเดียวนะ แต่ปีหน้าอาจจะต้องขึ้นแล้วนะครับพี่น้อง <laughs> ยังไงก็ฝากขอบคุณกันด้วยที่อุดหนุนกันมาตลอดนะ อ่ะ ก็ อย่างนี้ต้องขอเรียนให้ทราบนะครับว่า ขอความกรุณา นะขอความกรุณา อ่าช่องที่ฮวยเป็นช่องกีฬาครับเป็นช่องกีฬาจริงๆเป็นช่องที่ให้ความสุขเป็นช่องที่ให้ข่าวสารเกี่ยวกับอาร์เซนอลทีมรักของเรา อย่ามาฉวยโอกาสในการที่มาแปะเลยนี่เมื่อวานมีมาอีกแล้วว่าทำไมพวกคุณใจร้ายกับที่ฮวยจังเลยอ่ะคุณมาแปะอย่างเงี้ย มาแปะในช่องตอบกลับมา แปะแบบตัวเบ้อเร่อเลย นะแล้วถ้าสมมติใครที่เขาแบบ คอยจ้องอยู่อ่ะ เขาจะแบนช่องเอาไม่เอาดิครับนะเว็บพนันเรื่องอะไรที่มันผิดกฎหมายที่หวยไม่เอา นะเนี่ยอ่ะให้ดูตรงๆเลยเนี่ยมาแปะมาแปะแบบโอ้โหคุณแบบคือคุณไม่สร้างสรรค์เนี่ยคุณหาแดกง่ายๆกับการที่มาแปะอย่างเงี้ย ไม่เอาดิการที่เราเป็นเพื่อนกันเราก็เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อนเราพูดคุยสารทุกข์สุขดิบแต่คุณอย่ามาฉวยโอกาสในการที่คุณมาสร้างอย่างเงี้ย แล้วคุณมาแปะอย่างเงี้ยแล้วคุณก็หายไปแต่สำหรับช่องที่ถ้าเผื่อถูกตรวจสอบขึ้นมา เดี๋ยวมันจะซวย มาแปะลิงก์แปะอะไรโอ้โหคุณแบบคือคุณใจร้ายมากเลยนะอีนุ่มอีไข่มุกอ่านออกชื่อแม่งเลยนะใครอยาก inbox มาเดี๋ยว inbox ให้ดูเลย คือคุณแบบ คุณไม่มีไม่มีสามัญสำนึกอะนะคุณอยากจะหมกมุ่นเรื่องพนันคุณเอาไปคุณอยากอยากมีรายได้อะไรคุณทำไปแต่คุณอย่ามาทำอย่างนี้กับช่องอย่างนี้ มันเป็นการเอาเปรียบกันนะสันดานเสียๆอย่างเงี้ยไม่อยากให้มีจริงๆนะและหน้าตาดีด้วยนะ แม่มันมัน คือมันไร้สามัญสำนึกจริงๆผมบอกแล้วครับว่าช่องนี้ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกนี้ครับมีครับมี inbox เข้ามา ให้เลยราคาเดือนละแสนเป็นแสนอย่างเงี้ย คุณคิดดูเดี๋ยวมันคุ้มไหมคุณลองไปดูข่าวข่าวล่าสุดนะไอ้พวกที่รวยๆไอ้พวกที่แบบโปรไฟล์ดีๆอ่ะตอนนี้เป็นไงถูกจับหมด เพราะอะไร ไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันเขาก็มีกฎหมายอยู่ว่าอย่าไปยุ่ง นะการเผยแพร่การพนันชักชวนเล่นการพนันเดี๋ยวมันจะซวย เพราะนั้นผมขอแหละนะอย่ามายุ่งกับผมเลยมึงไปที่อื่น นะจริงๆไหว้ล่ะเอางี้จริงๆขอเป็นช่องเล็กๆครับผมมีรายได้แค่นี้ผมโอเคมันอาจจะไม่ได้มากมายแต่มันสบายใจไงไม่ต้องคอยหลบๆซ่อนๆวันใดวันหนึ่งแม่งถูกกดกิ่งหน้าบ้านถูกค้นขึ้นมาตายห่าซวย เสียชื่อด้วยนะให้ดูแม่งอีกทีอ่ะเนี่ยอ่ะ อีห่า <laughs> ขออนุญาตแม่งขึ้นเลย คืออย่ามักง่ายไงนะประมาณนี้นะอย่า คิดจะเป็นเพื่อนกันคิดจะมาแบบรู้จักกันโอเคครับแต่อย่ามาอาฉวยโอกาสแบบนี้แม่งมันทำแบบ <laughs> อ่ะขออนุญาต เมื่อคืนนี้แหมได้มีโอกาสได้ไปอ่าฉลอง Happy New Year กับกวนนะครับแหมอย่าเรียกกวนเลยตอนนี้กลุ่มของผมมีอยู่แค่สี่คนแหละเป็นเพื่อนกันเป็น เป็นพี่ตั้งหนึ่งคนถ้าถ้าถ้าเปิดเป็นสี่คนผมก็เป็นพี่รอง <laughs> มีพี่ใหญ่มีพี่รอง มีน้องสามแล้วก็มีน้องน้องเล็กนะนะครับ เป็นสี่คนที่เรา อ่า พบกันมานานนะ แล้วก็ไป happy ไปอ่า New Year กันมีของขวัญจับรางวัลแหมเป็นการจับรางวัลในรอบหลายปีเลย หลังจากที่อ่าออกมาจากสถานที่แห่งหนึ่ง <laughs> ก็มีความสุขกันไปนะครับ แล้วก็ดูบอลไปด้วย โอ้โห ทั้งแมนซิตี้นะแล้วโดยเฉพาะคู่ดึกแล้วคู่ดึกมาดึกดึกลิเวอร์พูลเที่ยงคืนกว่านะแต่ว่าโอ้โหแรงเหลือเกินครับ พี่แกยิงแบบ ยิงขี้หักในยิงขี้กระจายจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ ที่เราไปบุกเวสต์แฮม เวสต์แฮมที่โดนโดนเราไปคาบ้าน ห้าสอง พี่ๆบุกไปยิง ห้าศูนย์ ยิงแบบไม่ไว้หน้าเจ้าบ้านเลยนะ แรงเชียร์แต่ว่าเชียร์ไม่ขึ้น <laughs> เชียร์ไม่ขึ้นจริงๆสำหรับเวสต์แฮมนะครับอ่ะสรุปผลการแข่งขันเมื่อคืนนี้นะก็ถือว่าสนุกนะครับ สนุกแล้วก็ แมนซิตี้ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง พูดแล้วขึ้นไง บอกไม่อยากมายุ่งกับผมเรื่องพวกเนี้ย จ <laughs> ริงๆเลย ไม่ชอบอ่ะอ่านะอ้าวเลสเตอร์ครับ เปิดบ้านแพ้แมนซิตี้ไป ศูนย์สอง นะ ก็แมนซิตี้ก็ จะกลับมาได้เปล่าไม่รู้ แต่ว่ามาเจอเลสเตอร์ชั่วโมงนี้ ไม่ชนะมึงก็ต้องอับปางถึงคราวอับปางแล้วล่ะ ส่วนเลสเตอร์หลังจากได้รุด <laughs> รุดฟันดิกสลอย แย่เลย หัวอกขมันนะ ท่าไม่ดีนะครับทำท่าไม่ดีนะครับ แข่งอะไรก็แพ้นะทำท่านะ เดี๋ยวจะตกชั้นอีกแหมอุตส่าห์เพิ่งขึ้นมาครับ ฟูลแลมเล่นสนุกมากนะครับเล่นเมื่อวานนี้เสมอกับบอลมาไปที่ผมบอกไงบอกสูสีคู่นี้โคตรสูสีเลยนะกลายเป็นเสมอกัน สองสอง ครับ แล้วก็คริสตัลพาเลซชนะเซาท์แฮมป์ตันไป ประเภทที่แบบนักลงทุนขี้หักใน <laughs> สองหนึ่ง <laughs> นักลงทุนขี้แตกอีกฮะเออนะนะแล้วก็ เอเวอร์ตันแหมอุตส่าห์ไปโชว์ฟอร์มนอกบ้านอย่างดีไปเสมอแมนซิตี้ไปเสมออาร์เซนอลครับเล่นในบ้านโดนเจ้าป่าเชอร์วูดไปครับนอตติงแฮมฟอเรสต์บุกมายิงสองดอกเงียบอู้แหมเสียอะไรเสียราคาเลยสเปอร์เมื่อวานนี้หวิดไปนะครับโอ้เจอกับวูฟแฮมตันวูฟแฮมตันยังคงแรงอยู่นะครับแล้วก็บุกบุกมาถลกหนังแต่ว่าเสมอกันไปจ๋อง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 นะแล้วก็คู่ดึกครับเป็นคู่ของอ่าเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลต้านความแรงของพี่ๆเขาไม่ไหว <laughs> แรงเหลือเกินโอ้ห้าศูนย์ยิงแบบไม่ไว้หน้าเลยนะก็อ่ะให้เขานำต่อไปก่อนครับตอนนี้จีกหนีนำไปเก้าแต้มของเราเนี่ย ก็ต้องนู่นเลยคืนวันพุธต่อพฤหัสนะครับ เดี๋ยวค่ำคืนนี้นะตีสองสี่ห้าแอสตันวิลล่าเจอไบรตันนะครับ แล้วก็อิปสวิชเจอเชลซี <laughs> แล้วก็แมนยูเจอนิวคาสเซิลโอ้โหตีสามเนี่ยพลาดไม่ได้ เดี๋ยวตามในแอปต่อๆกันละกันนะผมจะวิเคราะห์วิจารณ์ในคู่สามคู่ที่เหลือนี่นะครับนะก็ เดี๋ยวช่วยตามมาหน่อยละกันนะทางไทย Facebook อ่าทางแอปน้ำเงินทางแอปแดงบ้านเราปกติเนี่ยแล้วก็ในต่อต่อด้วยฝากไปติดตามกันด้วยละกันนะอ่ะมาของเราบ้างนะครับโอ้โห เดี๋ยวอย่างนี้ผมรอความชัดเจนก่อน นะรอความชัดเจนในของวันที่หนึ่งมกราก่อนละกันนะครับว่า Arsenal เราจะกระโจนเข้าสู่ตลาด ดูทรายแล้วเข้าสู่ตลาดแน่นอนนะเพียงแต่ว่าเข้าไปหาใคร เข้าไปคุยกับทีมไหนนะนะนะเพราะว่ามันถึงเวลาต้องเอาแล้วข่าวตอนนี้กระพือมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในรายของยอเคเลสครับแต่อีซักเนี่ยโอ้โหเมื่อวานนี้ข่าวมาอีซักตั้งราคาไว้ร้อยห้าสิบมึงเก็บไว้ใช้เองไอ้บ้า <laughs> อ๋อโอ้นิวคาสเซิลตั้งราคาไว้ร้อยห้าสิบล้านแหมกาเคลียร์หนี้เลยนะเพราะนิวคาสเซิลเองก็ต้องมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่นะครับเขาก็เลยต้องการเงินนะถ้าเบื่อใครอยากจะมาเอาอีซักมึงเอามาเลยร้อยห้าสิบล้านปอนด์มึงเก็บไว้ใช้ให้จบฤดูกาลแล้วกันโอ้ยราคาโหดจริงๆนะผมคิดว่า Arsenal คงไม่เข้าไปนะครับน่าจะมีคนอื่นมากกว่าอาจจะมีการยืมตัวของหลายๆคนด้วยนะก็มีโอกาสเพราะว่าตอนนี้เราเหลือการใช้งาน โดยเฉพาะมิดฟิลด์เหลือการใช้งานของ อ่า ลาฮิมคนเดียวลาฮิมก็น่าจะได้กลับมาในแมตช์กับเบรนท์ฟอร์ดได้นอกนั้นก็ คงต้องตามกันอยู่นะครับมีข่าวฟาวิโอวิเอล่านะว่า จะถูกดึงตัวกลับมาหรือเปล่าอันนี้ต้อง confirm นะเพราะหลายข่าวก็บอกว่าไม่เพราะว่าวิเอล่าตอนนี้ยังอยู่อ่าไปอยู่ที่สเปนไปอยู่ที่โปรตุเกสโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับแต่ล่าสุดไม่มีชื่อไม่มีชื่อแบบเงียบๆในงานก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ Arsenal โดยพี่ต้าจะดึงกลับมาช่วยมาเล่นในช่วงของอ่าปีใหม่นี้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวตามดูอีกทีนึงนะส่วนในมาร์ควินยอสนะครับมาร์ควินยอสจบจากบราซิล ย้ายกลับมา Arsenal และมีข่าวเดี๋ยวต้องถูกยืมตัวไปบราซิลอีกโอ้ไอ้เจ้าน้องคนนี้น่าเห็นใจจริงๆครับ ปรับตัวกับการเล่นของในอังกฤษไม่ได้การซ้อมอาจจะไม่ถึงก็เลยทำให้แหมอนาคตในเส้นทางของ Arsenal ไม่รู้เป็นยังไงก็ต้องตามลุ้นดูในการที่ส่งไปยืมตัวและอาจจะดีก็ได้ใช่ไหมอาจจะดีก็ได้อาจจะแบบไปสั่งสมประสบการณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาใช้งานนะก็เป็นแบบนั้นละกันนะอ่ะมีสัมภาษณ์ของคลายฮาวเวิร์ดนะครับหลังจากที่ ยิงประตูให้ Arsenal เก็บสามแต้มได้สัมภาษณ์กับแฮมสปอร์ตนะก็ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเป็นไงยอดเยี่ยมไหมเป็นการทำงานที่ดีไหม ค่ำคืนนี้ความพิเศษเป็นยังไงคายแบบบอกว่าแน่นอนครับแหมเล่นสามแต้มเล่นในบ้านและเก็บสามแต้มได้ แล้วก็เก็บคลีนชีทได้มันยอดเยี่ยมครับแต่ว่าคุณต้องยอมรับแล้วก็ให้ความเคารพใน แผงหลังในเกมรับของอิปสวิชด้วยเห็นไหม ให้เครดิต ให้เครดิตคู่แข่งขันซึ่งรูปเกมมันก็เป็นแบบนั้นจริงอ่ะอิปสวิชมาเขามีวินัยนะครับในเรื่องของเกมรับแล้วเขาตั้งใจมาอย่างนั้นคือถ้าเบิร์เขาเปิดหน้าแรกใส่เรารับรองขี้หักในม้าขาวมึงตายแน่นะแต่เขาเล่นเกมรับอดทนอย่างมีวินัยครับมันทำให้เราแบบเราพยายามเจาะนะอย่างที่ผมบอกไงยิงอ่าเซฟห้าแล้วก็ยิงติดบล็อกอีกห้าก็แสดงว่ากองหลังเขาเกะกะเกะกะกองกลางลงมาช่วยนะ อ่าผมคิดว่าพวกเราทำเกมได้ดีนะครับเราควรจะได้หนึ่งหรือสองประตูอีกนะอีกหนึ่งหรือสองประตูแต่ว่าสุดท้ายมันไม่ได้ไม่เป็นไรเรามีความสุขกับสามคะแนนคือนกหวีดจบ จบเก้าสิบรวมทดเจ็บทุกสิ่งทุกอย่างจบควรจะ happy ดีใจถูกไหมครับอ่ะเราเล่นในบ้านไว้ต่อหน้าแฟนบอลด้วยช่วง celebrate ด้วยแฟนบอลอุตส่าห์ฝ่าหนาวมาทนหมอกนะแล้วก็เก็บสามแต้มได้แม้ว่าอาจจะยิงได้ลูกเดียวแต่มันคือสามแต้มนะครับทุกคนมีความดีใจทุกคนมีความรู้สึกมีความสุขถูกป่ะแต่ก็มีหลายๆคนที่เป็นนักลงทุนไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ <laughs> บ่นกันชิบหายเลยนะก็สมน้ำหน้าพวกมึงอีกครั้งหนึ่ง <laughs> นะครับผมนะอ่า พี่ตาอ่าผู้สื่อข่าวถามในครึ่งแรกเป็นยังไงการครอบครองบอลรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยได้มีโอกาสเท่าไหร่นะแต่ว่าคุณมีโอกาสไม่มากใช่ไหมคายแวร์บอกว่าพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่ยาก ทุกๆทีมตอนนี้ที่มาเล่นกับเรา โดยเฉพาะการมาเล่นที่เอมิเรตจะใช้แท็กติกเหมือนเหมือนกันก็คือเอารถบัสมาเล่น จริงไหมอ่ะพี่พี่น้องวิเคราะห์ดูคายแวร์พูดอย่างนี้พี่น้องวิเคราะห์ดูว่ามันจริงอย่างที่คายฮาแวร์ตพูดป่ะนะแล้วก็ บทบาทของเลโดทัสซาต้องขอบคุณมากที่เขาช่วยให้ผมมีประตูในวันนี้นะครับก็ ตอนนี้ สิบห้าประตูในสามสิบเกมผมถือว่าผมโอเคในตำแหน่งที่ผมได้เล่นอยู่ ผมจะลงทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ให้สมกับความที่บอสให้ความไว้วางใจนะครับบางครั้งผมชอบที่จะเล่นในบทบาทที่แตกต่างกันแต่ว่า มันอาจจะสนุกบ้างไม่สนุกบ้างแต่ทุกครั้งที่ผมลงไปทำหน้าที่ผมจะเต็มที่พยายามที่จะช่วยทีมนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามที่จะทำในทุกๆเกมครับแล้ววันนี้มันก็เป็นบทบาทที่แตกต่างกัน คือขอให้ลง ขอให้ได้ลงบอสจะให้ไปอยู่ตรงไหนของสนามทำได้หมดเต็มใจนะไม่ใช่แบบเฮ้ยลงไปตรงนี้ไม่ถนัด ไม่เอาไปตำแหน่งที่ไม่ถนัดเลยขี้เกียจไม่เอาไม่ได้นะชั่วโมงนี้สมัยนี้โดยเฉพาะกับแท็กติกของพี่ต้าคือลงไปถ้าเขาลงไปคุณเล่นตรงนี้ คุณต้องทำให้ได้นะเพราะว่า มันเป็น โอกาสที่คุณจะได้โชว์ฟอร์มให้เห็นเขาเห็นอะไรในตัวคุณอย่างเช่นพี่หมึกโทมัสปาเต้ป่ะบางทีลงไปเล่นแบ็คขวาพวกเราก็โวยวายโวยวายแต่พี่หมึกไม่เคยโวยวาย <laughs> นึกออกไหม พี่หมึกไม่เคยให้สัมภาษณ์เลยโอ้ยบอตาให้ผมเล่นตรงนี้ผมรู้สึกไม่ happy เลยครับเคยได้ยินไหมไม่มีถูกป่ะเขาก้มหน้าก้มตาเล่นกันไปนะครับอ่ะ เขาตัวของใครบอกว่าได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะครับมันเหมือนกับเป็นอ่าแมตช์ที่เราต้องทดสอบความสามารถของเราในการเจาะเข้าทำประตูนะทุกคนจะต้องยกระดับ ยกระดับจากเดิมที่เป็นอยู่ให้มันสูงกว่านี้นะครับเราพร้อมที่จะเจอกับความท้าทายในพวกนี้แน่นอนการเล่นในบ้านและการที่ผู้ทีมฝ่ายตรงข้ามมาเล่นเกมรับแบบนี้มันเป็นความท้าทายของเราและเราจะต้องพยายามฝ่ามันไปให้ได้นะครับชื่นชมมาร์ตี้นะที่บอกว่า ตัวของ ชื่นชมของกัปตันมาร์ตินเอนดิการ์ดด้วยเขาบอกว่าการที่เราไม่มีเขาอีกสองเดือนน่ะโอ้โหมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ เขาใช้คำว่ายากลำบาก ยากลำบากนะครับในการที่ไม่มีกัปตันมาร์ตินเอนดิการ์ดครับแต่หลังจากที่เขากลับมาเขาบอกเลยบอกว่าโอ้โหคุณก็ได้เห็นแล้วใช่ไหมว่ามาร์ตินเอเดนการ์ดสำคัญกับทีมเรามากมายขนาดไหนนะผู้จัดการถามแบบแหมฟอร์มอย่างนี้ยังไม่แพ้ใครในบ้านเลยนะแต่ว่าบางเกมก็มียากนะแฟนๆมีบทบาทยังไงและคุณจะมีบทบาทอย่างไรครับในแง่ของการที่เราจะ ทำให้ทีมกลับมาลุ้นแชมป์ ใครแบบบอกว่าบทบาทของผมนะมันสำคัญกับเราทุกคนไม่ใช่เพียงแค่ผมคนเดียว ทุกสิ่งทุกคนที่ได้รับโอกาสได้รับมอบหมายให้ลงสนามทุกคนคือบทบาททุกคนคือความสำคัญของทีมเพราะฉะนั้น เมื่อคุณได้รับโอกาสคุณต้องทำให้โอกาสนั้นให้ดีที่สุดนะนะครับ เรารู้สึกพลังงานนะครับรู้สึกถึงพลังงานเพราะว่าแฟนบอลมาเชียร์เราเยอะมาก เรารู้ว่าพวกเขาสนับสนุนพวกเราขนาดไหนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องตอบแทนก็คือการที่จะต้องรีดความสามารถ ออกมาให้ดีที่สุดคุ้มค่ากับการที่แฟนบอลนั่งหนาวดูพวกเรานะครับ ทุกคนจะต้องยกระดับมาเพื่อชนะในเกมต่างๆให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็เป็นบทสัมภาษณ์ที่ค่อนข้างดีนะพี่ต้าก็สัมภาษณ์ดี พี่ต้าก็สัมภาษณ์แล้วทีโอวาคอร์ดก็แบบโอ้ให้รู้สึกชื่นชมยังอยู่ในเส้นทางพี่ต้าบอกว่าทุกเกมต่อไปนี้มันไม่มีอะไรง่ายหรอก นะครับทุกเกมนะในพรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มาตรฐานสูงคุณสังเกตได้เลยว่าทีมเล็กๆตอนนี้นะ พัฒนามาตรฐานให้ดีขึ้นมากกว่าหลายๆทีมอีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ณขณะนี้นะณวินาทีนี้เราตกไปเป็นอันดับสามอีกแล้วครับ Nottingham Forest นะขึ้นไปเป็นอันดับสองรองจากฝูงเฉยเลยนูนูเอสปริโตโอ้โหเป็นไงครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งพา Nottingham Forest เนี่ยโอ้โห นะถึงบอกไงว่าลีกพรีเมียร์ลีกนี่แหละเป็นลีกที่คาดเดาอะไรไม่ได้จริงๆ อันนี้ต้องยอมรับนะในการที่เราไปดูบอลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโชว์ไม่ว่าจะเป็นลาลิกาสเปนเนี่ย หรือแม้กระทั่งลีกบุนเดสลีกาเนี่ยถ้าทีมใหญ่เจอทีมเล็กนะแทบทำนายผลได้เลยชนะมากหรือน้อยแต่สำหรับพรีเมียร์ลีกมันไม่ใช่แบบนั้นนะพวกเราก็ต้องเข้าใจกันด้วยนะครับตัวนักเตะเข้าใจแฟนบอล <laughs> เข้าใจกันหรือเปล่านะก็ ถือว่าโอเคครับพี่ดาวิด รายาเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเก็บคลีนชีทได้เป็นนัดที่เจ็ดในพรีเมียร์ลีกนะครับเท่ากับจอร์แดนพิกฟอร์ดแล้วก็ได้ เท่ากับของแมตต์เซลของนอตติงแฮมฟอเรสต์เก็บคลีนชีทได้ที่เจ็ดเท่ากันแต่เมื่อคืนนี้ พิกฟอร์ดก็โดนไปอีกแล้วนะครับอยู่ที่เดวิด รายาแหละว่าจะรักษาคลีนชีทได้ขนาดไหนอันดับที่สองนะครับก็คือโอนานา <laughs> เห็นอย่างนี้แม่งเก็บคลีนชีทไปหกแล้วนะนะแล้วก็เคป้าอัปซาบาเรต้านะครับจากบอร์นมัธไปสี่แล้วก็ตัวของดีนเฮนเดอร์สันของคริสตัลพาเลซก็คลีนชีทสี่รวมถึงตัวของซานเชสของหอยก็เก็บได้สี่คลีนชีทเหมือนกันเพราะนั้นตอนนี้เราก็มีโอกาสที่จะลุ้นถุงมือเหมือนเดิมในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็เอาใจช่วยกันด้วยละกันก็คงจะประมาณนี้นะครับ เมื่อวานที่ผมดูนอกจากดูไฮไลท์นอกจากดูการเข้าทำของเราต่างๆแล้วสิ่งที่เมื่อวานเฝ้าดูก็คือบรรยากาศในการต้อนรับพี่ซานติกาโซล่าโอ้โห โคตรอบอุ่นนะ นะมีภาพตั้งแต่พี่ซานติกาโซล่าเข้ามาสู่ในสนามแฟนบอลมารอรับ ซานติซานติโอ้โห คนเรานะเวลาจากไปแล้วให้คนคิดถึงมันเป็นแบบนี้นี่เองนะเมื่อวานนี้เขามาพร้อมกับครอบครัวแล้วครับแล้วก็ครอบครัวของพี่ซันติกาโซล่ารวมทั้งภรรยาเนี่ยถือว่าซีปึกกันนะครับ อ่า ภรรยาของพี่มิเกลต้านี่ถือว่าซีกันกับภรรยาของพี่ซันติกาโซล่าเลยเป็นแบบเป็นแม่บ้านเป็นกลุ่มแม่บ้านด้วยกันนะครับถึงแม้ว่าจะ ไม่ได้เล่นแล้วไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันแล้วแต่ว่าเขายังคงมีความผูกพันกันอยู่เพราะว่าแต่ก่อนแต่ไรพี่ต้าก็ร่วมเล่นนะทำคว้าแชมป์อะไร เอฟ เอ ครับกับพี่สันติกาโซล่าก็ถือว่าเมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศที่ผมดูแล้วผมอมยิ้มผมอมยิ้มอมยิ้มเนื่องจากเฮ้ยเรารู้สึกมีความสุขอะ ในการที่ลีเจนนะโฆษกก็ประกาศเลยว่ายินดีต้อนรับ ขวัญใจของพวกเราครับ ขวัญใจมหาชนตลอดกาลซานติกาโซล่าโอ้โหแล้วแฟนบอลก็แบบส่งเสียงตั้งเพลงเชียร์มันดูแล้วมันมีความสุขจริงๆนะทำให้ลืมบรรดาพวกนักเตะของเราที่ไป แสดงความกากๆไปเลย <laughs> หลายๆคนเออช่างแม่งมันคนคนนี้กลับเข้ามาแม่รู้สึกมีความสุขจริงๆครับเมื่อวานบรรยากาศนะใครได้ไปดูก็รีบไปหาดูบรรยากาศของพี่ซันติกาโซล่าการเข้าไปทักทายนักเตะกันนะมันดูแล้วมันก็มีความสุขนะประมาณนี้แล้วกันนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีบอลต่อนะของเรามุ่นเลยคืนพุธ ได้พักหน่อยในการที่เราไปเจอกับเบรนท์ฟอร์ดซึ่งหลายคนก็บอกว่าเป็นงานยากของพี่มิเกลอาร์เตต้าอยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงหรอกเจอใครตอนนี้ก็ถือเป็นงานยากหมด นะ เราเป็นในฐานะผู้ท้าชิงครับค่อยๆไปค่อยๆไปเชียร์แบบมีความสุขนะโหเมื่อวานนี้ผมชอบมากเลยรู้ป่ะผมไปดูอ่าช่องอยู่ช่องหนึ่ง ช่องอยู่ช่องหนึ่งพิธีกรพยายามอวยอวยพี่เม้ง พยายามที่จะอวยทีมตัวเองเอ่อเอ่อพี่เม้งครับพี่คิดว่าลิเวอร์พูลจะ ไปยาวเลยไหมครับจะคว้าแชมป์ได้แบบสบายสบายเลยไหมพี่เม้งบอกว่าไงป่ะ เอาแบบภาษาผมนะมึงอย่าเพิ่งรีบ <laughs> มึงอย่าเพิ่งรีบบอลแม่งยังไม่ถึงยี่สิบนัดเลยมึงอย่าเพิ่งรีบยังเหลืออีกตั้งครึ่งนึงนะโอเคตอนนี้อาจจะนำหกแต้มเจ็ดแต้มแปดแต้มเก้าแต้มแต่บางสิ่งบางอย่างมันเกิดขึ้นได้โอ้พี่เม้งตอบกลับโคตรดีพิธีกรพยายามที่จะอวยทีมตัวเองไงโอ้คิดว่าจะแบบคว้าแชมป์แบบยาวๆเลยไหมพี่เม้งบอกมึงอย่าเพิ่งรีบ <laughs> นะก็เหมือนกันนะคนที่เขาดูบอลเป็นเขารู้ว่าอะไรอะไรมันรออยู่นะครับอะไรอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ในโลกฟุตบอลเพราะนั้นอยู่ที่พวกเราเหมือนกันอย่าเพิ่งไปโอ้โหนำเก้าแต้มโอ้ยากอะไรเงี้ยอ๋อนะถ้าเบื่อมันแบบเครียดมากอะไรซีเรียสมากก็อย่าไปดูเชื่อผม <laughs> โอเคนะประมาณนี้นะครับสำหรับเช้าๆสบายๆก็ อ่าอ่าหยิกนิดกัดหน่อยพอเป็นสีสันละกันนะครับแต่ไม่เคยไปว่าร้ายอะไรใครขอให้มีความสุขกันในการใช้ชีวิตครับนะช่วยดูคลิปปัญญาครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับ ที วี Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับท่านใดสะดวกก็เดี๋ยววันนี้รีบส่งให้นะนะหมึกแก้วคลาสสิกของที่ฮวยครับหนึ่งร้อยกรัมสามร้อยยี่สิบบาทส่งทั่วไทยครับถ้าขนาดอ่าเป็นแพ็กเกจก็สามกล่องขึ้นไปคิดเป็นแค่กล่องละสามร้อยถูกจะตายอร่อยด้วยนะฝากไว้ในอ้อมใจด้วยละกันนะครับปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยส่งกำลังใจให้พี่น้องเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตามสามจังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศลิ้นอาจจะรัวหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้น้ำแกงฮวยเยอะ <laughs> นะอ่ะก็มีความสุขกันนะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนโอเคไหม คุณสุดยอดอยู่แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ